โรงเรียนขี้เหล็กพิทยาคม อำเภออาจสามารถสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ครับวันนี้ก็มานำเสนอ สื่อนวัตกรรม ทางการศึกษานะครับ เป็นบทเรียนบนเว็บรายวิชาคอมพิวเตอร์ ซึ่ง จุดเด่นของบทเรียนบนเว็บตัวนี้สามารถเพิ่มวิชา เพิ่มเนื้อหาได้ เรื่อยๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ผมก็ใส่วิชาศิลปะ ออกแบบเทคโนโลยีนะครับเข้าไปด้วย หลักๆที่ทำตัวนี้ก็คือ วิชากราฟิก นะครับและการแต่งภาพ ในนี้ก็จะมีวิชาการใช้การเขียนเว็บ Dreamweaver นะครับอันหนึ่งแล้วก็ Microsoft Excel นะครับซึ่งเป็นตัวที่ยากนะครับสำหรับนักเรียนนะครับก็เลยสื่อตัวนี้นักเรียนสามารถ ไปเรียนที่บ้านได้นะครับหรือเรียนได้ตลอดเวลานะครับ ก็จะมีแนะนำ ลิงก์ต่างๆนะครับ ก็ สื่อตัวนี้พัฒนามาหลายปีนะครับ รุ่นแรกก็จะเป็น ตอนเรียน ขออภัยนิดนึงครับเสียงแหบนิดนึงนะครับ ก็ ตัวผมนะครับ จบ ปริญญาโทเทคโนโลยีทางการศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ แล้วก็ปริญญาโท การ บริหารและพัฒนาการศึกษานะครับ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม อีกใบหนึ่งนะครับเป็น2ใบนะครับก็พัฒนา ครับ ตัวแรกก็เป็นการพัฒนา ผลการเรียนรู้ด้วยเว็บนะครับ ช่วงที่ทำ ก่อนที่จะมาเป็นบทเรียนบนเว็บตัวนี้นะครับแล้วก็ศึกษาโครงสร้างของเว็บว่ามีผลการเรียน มีผลต่อการเรียนอย่างไรบ้างกับนักเรียน นะครับโดยจะ เป็นเว็บเกี่ยวกับ การนำเสนอหาแบบลำดับขั้นแล้วก็แบบใยแมงมุมก็เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์นะครับ T-test ก็จะมีพฤติกรรมการเรียนมีความคงทนทางการเรียนมีผลสัมฤทธิ์มีความก้าวหน้าทางการเรียนนะครับมีแบบสัมภาษณ์ นะครับซึ่งอาจารย์ใส่ให้ทุกตัวเลย แล้วก็หา ประสิทธิภาพผลนะครับ ของเครื่องมือนะครับก็ใช้ T-test Hotelling T-square นะครับในการสรุป งานวิจัยนะครับซึ่ง สรุปสมมติฐานนะครับตัวนี้แล้วก็มาพัฒนาอีกตัวหนึ่ง นะครับเป็นการพัฒนาโปรแกรมพัฒนาครูนะครับ ในการใช้สื่อ และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ของ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็มาพัฒนาตัวนี้นะครับ เป็นการพัฒนา รูปแบบการจัดการเรียนรู้บนเว็บที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ด้วยการคิดนอกกรอบนะครับรายวิชา งานกราฟิกและการแต่งภาพนะครับ ของม.3 นะครับตัวนี้เป็น ผ่าน ผู้ทรงคุณวุฒิผ่านการประเมินเพิ่งประกาศผลมานะครับเมื่อรอบที่แล้วได้ เชี่ยวชาญนะครับปรับปรุงนะครับท่านกรรมการก็ คอมเมนต์นิดนึงนะครับได้ปรับปรุงเฉพาะตัวที่ หา t-test นะครับ ทีนี้มาดูบทเรียนบนเว็บนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะ นำเสนอ นะครับ ซึ่งการพัฒนาตัวนี้นะครับ เมื่อปี 2562 นะครับ ก็อันแรก ความมุ่งหมายของการวิจัยก็เพื่อศึกษาสภาพ ปัจจุบันและก็สภาพพึงประสงค์ของ การจัดการเรียนรู้นะครับของครูผู้สอนนะครับเพื่อมาวิเคราะห์องค์ประกอบ ในการจัดทำ รูปแบบ ตรงนี้นะครับโดยใช้สื่อนวัตกรรมบทเรียนบนเว็บนะครับ อันที่สองก็เพื่อออกแบบแล้วก็พัฒนารูปแบบนี้นะครับ ที่ใช้ในการพัฒนานวัตกรรม นะครับ แล้วก็เพื่อศึกษาผลการใช้ รูปแบบในการจัดการเรียนรู้บนเว็บนะครับที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ด้วยการคิดนอกกรอบนะครับ ก็จะมี หาประสิทธิภาพหาประสิทธิผลนะครับเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับ เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยความคิดสร้างสรรค์ นะครับของผู้เรียนทั้ง4ด้านนะครับซึ่งก็จะมีด้าน ต่างๆเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อันสุดท้ายก็คือประเมินความพึงพอใจของรูปแบบ ที่เราทำออกมานะครับ ของนักเรียนนะครับ ซึ่งองค์ประกอบที่เราวิเคราะห์นะครับใช้เป็นกรอบแนวคิดในทางวิจัย นะครับก็อันแรกคือรูปแบบของการจัดการเรียนรู้นะครับ ก็จะได้แนวคิด นะครับมี อันแรกคือแนวคิดทฤษฎีพื้นฐานนะครับ วัตถุประสงค์ของรูปแบบขั้นตอน ของการจัดการเรียนรู้เรื่องระบบสังคมเรื่องหลักการตอบสนองแล้วก็ ระบบสนับสนุนนะครับอันนี้คือรูปแบบการเรียนรู้ซึ่งต่อไปก็เป็นบทเรียนบนเว็บก็ใช้องค์ประกอบของท่าน อาจารย์วิชุตานะครับรัตนเพียรอาจารย์ใจทิพย์ณสงขลาอาจารย์ถนอมพรเลาหะ จรัสแสงนะครับท่านอาจารย์สุมาลีชัยเจริญนะครับท่านอาจารย์ชัยยศ เรืองสุวรรณนะครับ ซึ่งสรุป องค์ประกอบของบทเรียนบนเว็บได้4ด้านนะครับ มีการบริหารจัดการมีการจัดการเนื้อหานะครับมีการติดต่อสื่อสารแล้วก็การประเมินผลนะครับส่วนความคิดสร้างสรรค์ด้วยการคิดนอกกรอบนี่ใช้ของ เอ็ดเวิร์ด เดอบรูโน่นะครับซึ่งก็จะมี5เทคนิคนะครับ ก็จะมีเทคนิคการทำงานการท้าทายเทคนิคการท้าทายสมมติฐานนะครับเทคนิคการสร้างทางเลือกเทคนิคการกระตุ้นแบบสุ่มนะครับแล้วก็เทคนิคการระดมสมองแล้วก็เทคนิคการแยกส่วนโดยใช้ 4การวัดความคิดสร้างสรรค์4ตัวนะครับ เช่นความคิดคล่อง ความคิดยืดหยุ่น ความคิดละเอียดละออแล้วก็ความคิด ริเริ่มนะครับ4ตัวนี้ก็มาเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ ของด้านความคิดสร้างสรรค์ตัวหนึ่งนะครับ วิธีการดำเนินการวิจัยก็จะ ใช้แบ่งเป็น3ระยะนะครับ ระยะแรกก็เป็นการศึกษา สภาพ ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ความต้องการของครูผู้สอนนะครับ ระยะที่2ก็เป็นการพัฒนารูปแบบ การจัดการเรียนรู้บนเว็บนะครับ โดยใช้ บทเรียนบนเว็บรายวิชาคอมพิวเตอร์นี้นะครับ ที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ โดยการคิดนอกกรอบนะครับ ต่อไปก็เป็นระยะที่3ระยะสุดท้ายคือผลการใช้รูปแบบ นะครับ ซึ่ง ในระยะที่1นี้นะครับ เราจะศึกษาเอกสารนะครับ สภาพปัจจุบันโดยการ สอบถามครูผู้สอนของโรงเรียนในกลุ่มอบจ.ละเอียดของเรานะครับ ว่ามีสภาพปัจจุบันเป็นอย่างไร มีความต้องการอย่างไรก็สรุป นะครับ ออกมาโดยใช้แบบสอบถามนะครับ ทีนี้เราจะได้ ผลลัพธ์ออกมานะครับ เป็นสภาพปัจจุบัน นะครับ แล้วก็ความต้องการ ในการจัดการเรียนรู้โดยใช้บทเรียนบนเว็บนะครับในระยะที่1ระยะที่2นี่เราก็พัฒนารูปแบบนะครับ รูปแบบแล้วก็พัฒนานวัตกรรมของเรานะครับ ก็ผ่านผู้เชี่ยวชาญผ่านผู้ทรงคุณวุฒิ ก็มีอาจารย์ที่ภาคเทคโนโลยี การศึกษาและการสื่อสารของมมสนะครับ ท่านอาจารย์ เป็นคนตรวจ ทานให้นะครับ ว่ากระบวนการเป็นไงส่วนระยะที่3นี่ก็เป็นการเก็บข้อมูลนะครับ เป็นการทดลองใช้ นะครับอ๋อลืมไประยะที่2ก็มีการ ทดลองด้วยนะครับ เป็นทดลองหาเครื่องมือ หาประสิทธิภาพของเครื่องมือนะครับ ก็จะมีกลุ่มเล็กกลุ่มย่อย ภาคสนามนะครับ เราก็ทดลองเพื่อ หาประสิทธิภาพนะครับ ส่วนระยะที่3นี่ก็ เก็บข้อมูลกลุ่มตัวอย่างจริงนะครับ ก็พัฒนา ออกมานะครับ แล้วก็รายงานผลความพึงพอใจนะครับ เราก็จะได้รูปแบบเป็นโมเดลของเรานะครับ ในการนำเสนอผลงานทางวิชาการนะครับ ก็รูปแบบการทดลองก็จะเป็นแบบ one group นะครับ pre-test post-test นะครับ ของอาจารย์ ล้วนสายยศแล้วก็อังคณาสายยศนะครับ ก็เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะครับ ระยะที่1เนี่ยก็จะเป็นแบบสอบถามสภาพ ปัจจุบันแล้วก็ความต้องการนะครับ ของครูผู้สอน สภาพปัจจุบันหรือ เขาเรียกสภาพพึงประสงค์นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่สถาบันที่เขาเรียกนะครับ แต่มันก็จะคล้ายๆกันนะครับ ต่อมาที่2เครื่องมือที่2ก็คือ การหาค่า IOC นะครับ ค่าความสอดคล้องของ แบบสอบถามนะครับ ทั้งสภาพปัจจุบันและความต้องการ แล้วก็อันสุดท้ายคือหาค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วก็หาความ ต้องการจำเป็นนะครับ คือหาค่า PNI ออกมา แล้วก็สรุปออกมาว่าตัวไหนที่ เราสอบถามแล้วอาจารย์ตอบมาได้คะแนนสูงที่สุดนะครับ แล้วก็เอาประเด็นนั้นมาเป็น พัฒนาเครื่องมือของเรานะครับ ส่วนเครื่องมือระยะที่2นะครับ ก็จะมีเราก็จะหาคุณภาพของแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หา แบบวัดความคิดสร้างสรรค์นะครับ หรือการคิดนอกกรอบนะครับ ซึ่งจะมี ค่าเป็น ก่อนเรียนนะครับ เป็นวัดผลสัมฤทธิ์ เป็นวัดความคิดสร้างสรรค์ก่อนเรียนนะครับ ก็จะใช้3ชุดนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบฝึกที่ใช้ในช่วงเรียนการเรียนการสอนเนี่ย ก็จะมีให้10ชุด ก็ให้เด็กฝึกนะครับ คิด ไม่เหมือนใคร คิดแปลกกว่าใครนะครับ คิดไม่ซ้ำใครนะครับ เด็กเขาก็จะคิดออกมานะครับ เราก็ให้คะแนนตาม เกณฑ์ของการประเมินนะครับ ต่อมาก็มี หาค่าความสอดคล้องของเนื้อหาครับ กับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ แล้วก็แปลเป็นค่า IOC ออกมาโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับ ซึ่งการทำงานวิจัย ที่ใช้บทเรียนเว็บเนี่ยจะมี คณะกรรมการ2อันครับผม ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ก็จะมีเครื่องมือต่อไปก็มีผังงานมีบัตรเรื่องนะครับ มีแบบรับรองรูปแบบนะครับ แบบประเมินคุณภาพแล้วก็ผลการทดลองใช้1ต่อ1นะครับ กลุ่มเล็กแล้วก็ภาคสนาม แล้วก็ ระยะที่3ก็จะมีเราก็จะหาประสิทธิภาพของเครื่องมือ ตัวนี้ก็จะสอดคล้องกับ วัตถุประสงค์ของการวิจัยหรือความมุ่งหมายของงานวิจัยนะครับ ก็จะมีประสิทธิภาพของงานวิจัย ความก้าวหน้าทางการเรียนนะครับ ประสิทธิภาพของเครื่องมือนะครับขอไป มีความก้าวหน้าทางการเรียน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีความพึงพอใจนะครับ ตรงนี้นะครับ ผลการวิจัยก็สรุปได้ว่า นะครับ ผู้สอนเนี่ยมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการออกแบบนะครับ กระบวนการจัดการเรียนรู้ และก็การประเมินผล ของบทเรียนบนเว็บทางคอมพิวเตอร์นะครับ อยู่ที่ ค่าเฉลี่ยระดับปานกลางนะครับ แล้วก็มีค่าความต้องการนะครับ ของบทเรียนเว็บอยู่ที่กระบวนการจัดการเรียนรู้ แล้วก็ผลการประเมินในรายวิชาเนี่ยอยู่ระดับมากที่สุดนะครับ ก็มีค่า PNI เท่ากับ มีค่า PNI อยู่ระหว่าง 0.320 ถึง 0.552 นะครับ ต่อมาก็เป็น ผลการออกแบบการวิจัยนะครับ โดยผู้ทรงคุณวุฒิก็ อยู่ในระดับที่มากที่สุดนะครับ มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.63 นะครับ ต่อมาก็สรุปผลการ ใช้รูปแบบนะครับ ประสิทธิภาพนะครับของ บทเรียนบนเว็บตัวนี้ก็ได้เท่ากับ 82.69 ทับ ต่อ 81.54 นะครับ ซึ่งเป็นตามเกณฑ์ 80-80 นะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ อันที่2เป็นค่าดัชนีประสิทธิผลนะครับ หรือความก้าวหน้าทางการเรียนของผู้เรียนนะครับ อยู่ที่ระดับ 0.6678 หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 66.78 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ย T-test นะครับก่อนเรียนหลังเรียนของ ผลทางการเรียนด้วยบทเรียนบนเว็บนี้นะครับ ก็ สูงหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนนะครับ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ ต่อมาก็เป็นการเปรียบเทียบความคิดสร้างสรรค์นะครับ ก็ ทางด้าน4ด้านนะครับ ก็มีนัยยะครับ ผลการศึกษาความภูมิใจก็อยู่ในระดับมากที่สุดครับ ครับผมก็ การนำเสนอ สื่อนวัตกรรมนี้ครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณครับ
ค่ะต้องขอ ชื่นชมกับ นวัตกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ จริงๆแล้วก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ จะขออนุญาต ซักถามในประเด็นของ การได้มาซึ่งข้อมูลเห็นว่า ขออนุญาตนะคะ เป็นการนำเสนอแบบเอาแบบขั้นบันไดกับแบบใยแมงมุมใช่ไหมคะที่
ครับตอนแรกครับ
เอามาผสมกัน หรือยังไง
คือ ตัวไหนที่มีประสิทธิภาพที่สุดก็คือตัวใยแมงมุมครับ ตัวใยแมงมุม ก็จะมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ คือผลการเรียนของผู้เรียนที่เรียนด้วย รูปแบบ เนื้อหาของเว็บนี่นะครับ ด้วยใยแมงมุมก็จะมีประสิทธิภาพมากกว่า ก็เลยเลือกใช้ ใยแมงมุมมาพัฒนาตัวนี้ก็ตัวนี้ครับ
แต่งานวิจัยของเราเนี่ยใช้สองแบบด้วยกันคือลำดับขั้นมาผสมด้วย
อ๋อ ถ้าเป็นใยแมงมุมนี่มันจะ รวมทุกอย่างเลยครับ ทั้งลำดับขั้นทั้งเรียงเนื้อหาทั้ง ขั้นบันไดครับ รวมกัน
จริงๆแล้วงานวิจัยก่อนหน้านี้ที่คนอื่นทำเนี่ยเขาใช้แบบใยแมงมุม เป็นส่วนมากไหมคะ
ก็ ส่วนมาก ถ้าเป็นคศ3ท่านก็จะท่านอาจารย์ก็ส่วนมากก็เรียงลำดับ ครับ ก็จะง่าย ครับ ก็วน แล้วออกมาครับ
ก็เลย ค่อนข้างแปลกใจเฉยๆว่าคนอื่นเขาจะไม่ค่อยจะใช้เท่าไหร่
อ๋อครับ
ค่ะก็เราใช้ทีนี้พอเราใช้แล้วในความคิดขอไอเดียเฉยๆนะคะว่าจริงๆแล้ว แบบใยแมงมุมกับแบบลำดับขั้นเนี่ยอันไหนที่มันแมทช์ มากกว่า
ก็ตัว มันก็ใยแมงมุมนี่จะเป็นแบบผสมด้วยนะครับ มีลำดับขั้นในนี้ด้วย เราก็กำหนดที่ผังงาน ออกมาว่าช่วงไหนที่ ช่วงเรียนเนื้อหาเนี่ยเราก็ต้องใช้ลำดับขั้นใช่ไหมครับเพราะหรือใยแมงมุมช่วงเรียนเนื้อหาต้องใยแมงมุมว่ามันจะโยงไปหน่วยนั้นหน่วยนี้ได้ แต่ว่าพอลำดับขั้นเนี่ยเราก็ต้องมา เกี่ยวกับการ วัดผลนี้ครับ ตัวนี้ก็ได้หรือ ลิงก์หัวข้อที่นักเรียน ทำใบงานทำกิจกรรมการเรียนนี่ครับ ก็จะเป็น เป็นลำดับขั้น ครับผมเพื่อให้เด็กไม่หลงทางเวลาเข้าไปในเว็บครับ
พอดีเล่มค่อนข้างหนาอาจารย์ไม่ได้อ่านแต่ว่าอยากจะให้จริงๆถ้าเขียนในประเด็นนี้ลงไปอาจจะเขียนอยู่เนาะไม่แน่ใจแต่ว่าอยากจะให้ วิเคราะห์ analyze ด้วยค่ะลึกซึ้งไปว่าอันไหนดีกว่ากันดีกว่ากันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อาจจะมีอยู่แต่เรายังไม่ได้มีเวลานะคะต้องขอบพระคุณมากที่ให้ข้อมูลกับเราค่ะ
ครับ ในส่วนของผมนะครับก็ ถือว่าสื่อตัวนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ คือจุดประสงค์หลักของอาจารย์ที่ทำสื่อนี้อาจารย์ต้องการ วัดผลสัมฤทธิ์ให้เด็กได้ด้านไหน
ก็ วัดผลสัมฤทธิ์นะครับอันแรกก็คือเกี่ยวกับ แต่ก่อนจะเป็น รายวิชาคอมพิวเตอร์จะอยู่การงานใช่ไหมครับ ก็ของผมก็มีทางด้านงานกราฟิก มีการทำเว็บ แล้วก็พวกคอมพิวเตอร์
อันนี้เด็กในระดับมัธยม
มัธยมครับ ชั้นมัธยมก็จะ
มัธยมต้น
ครับ ก็จะวัดผลสัมฤทธิ์ตรง ความรู้ที่นักเรียนเรียนเสร็จนะครับตรงนั้นก็นำมาวัดแล้วก็ จริงๆ ถ้าก็เลยเลือกตัวแปรอีกตัวหนึ่งว่าทำยังไง รายวิชาไหนมันที่จะเข้ากับความคิดสร้างสรรค์ซึ่งเคยทำมาครับตัวนี้ ก็เลยเอาเป็นงานแต่งภาพแล้วก็ งานกราฟิกและการตกแต่งภาพครับก็จะวัดความคิดสร้างสรรค์ได้ดีกว่าครับ
แล้วคำว่านอกกรอบอาจารย์จะควบคุมยังไงควบคุมเด็ก
ก็จะมีก็ที่ใช้แนวคิดของท่าน เอ็ดเวิร์ดเดอบูโน่ครับก็จะมี เดอบูโน่นะครับก็จะมีกระบวนการของ เขาอยู่นะครับก็มีเทคนิคท้าทายก็ ใน การคิดนอกกรอบก็จะมีเกณฑ์ การวัดผลประเมินผลด้วยนะครับอาจารย์ ครับ
โอเคครับ
ครับผม ถือว่าวันนี้เรามาได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนกันนะอาจารย์ ครับ ก็ไม่ถือว่าเป็นเชิงคำถามนะครับอาจารย์ครับ ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้แลกเปลี่ยนแล้วกันนะครับ ในการทำงานของอาจารย์ก็เป็นรูปแบบของ CI นะครับ ก็คือเป็นการนำสาระเรียนรู้นะครับ มาพัฒนา บนเว็บในรายวิชาคอมพิวเตอร์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย รูปแบบ นะครับการ บทเรียนบนเว็บเราจะพบว่า มีเยอะแยะมากมายนะครับ ทั่วโลกมีเป็นแสนแสนเรื่อง นะครับ ประเด็นก็คืออยากสอบถามนิดนึงว่า ของอาจารย์นะครับมีความโดดเด่น หรือมีความแตกต่างตรงจุดไหนครับที่อาจารย์คิดว่า งานของเราเนี่ย สามารถที่จะ นำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์สูงสุดได้นะครับอาจารย์มีตรงจุดประเด็นไหนไหมครับ
จุดแรกก็คือเรื่องการเรียนรู้นะครับ ก็จะมี ทั้งในห้องเรียน นอกห้องเรียนนะครับ แล้วก็ การ จัดกิจกรรมนอกห้องเรียนนี่ เวลาเราสั่งงานนี้นักเรียนก็จะสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ จุดเด่นอันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือฝึก ในด้านความคิดสร้างสรรค์ โดยใช้บทเรียนนี่ครับที่ เรามาออกแบบชิ้นงาน ให้แปลกกว่าเพื่อนแล้วก็ ให้สวยงามอย่างนี้ครับอาจารย์
ก็จะเกี่ยวข้องกันนิดนึงในเรื่องของกรอบที่ท่านอาจารย์ยงยุทธพูดเมื่อกี้ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ นะครับ คำว่าความคิดสร้างสรรค์นั้น อาจารย์ ได้วางกรอบไหมครับว่า ในงานหรือในแบบฝึกหรือในแบบทดสอบที่ให้กับนักเรียนทำเนี่ย อาจารย์คิดว่าชิ้นงานที่ เด็กทำออกมาแล้วส่งผลในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์มากที่สุดอาจารย์ลองยกตัวอย่างให้ หลายๆท่านได้ทราบบ้างมีไหมครับ
ครับก็ ผลงานที่เด็กทำนะครับ ก็จะมี ที่นักเรียนออกแบบมาก็จะเป็น ปฏิทินบ้างนะครับ เป็นรูป ชิ้นงานที่เขาออกแบบตามความคิดสร้างสรรค์ของเขา บางท่านก็ พอดี นะครับ อย่างการ์ดอวยพรนี้ครับ อันหนึ่งนะครับ นักเรียนก็จะทำ การ์ดวันคริสต์มาสวันวาเลนไทน์วัน อันนี้ทำเป็นกลุ่มเพื่อนเขานะครับ ผลงาน แล้วก็เอาไปทำรูป ถ่ายนี่จะประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะนะครับ ให้นักเรียนทำ ครับ ก็ผลงานก็คือ ในการประเมินความคิดสร้างสรรค์นะครับ เกณฑ์การประเมิน นะครับแป๊บนึง ในเกณฑ์การประเมินก็จะมีการประเมิน4ด้าน อันแรกคือการคิดคล่องนะครับ อันนี้คือถ้าตอบ ไม่เหมือนกัน ตอบไม่ซ้ำ ก็จะได้คะแนนนะครับ แต่ถ้าคำถามไหนที่คำตอบไหนที่ตอบเหมือนเพื่อนก็จะไม่ได้คะแนน อันที่2ก็จะเป็น ความคิดริเริ่มนะครับ เกณฑ์การประเมินก็จะคล้ายๆความคิด ตัวเมื่อกี้นะครับ ต่อมาก็เป็นความคิดละเอียดละออแล้วก็ความคิดยืดหยุ่นนะครับ ก็จะมีวิธีประเมิน ในการคำตอบ แล้วก็ชิ้นงานของนักเรียนนะครับ ก็ประเมินตาม rubric score นี่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผมก็ นะครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้คุณครูทวีจันเติมนะครับผมลำดับต่อไป